เรา ข้างดูเนาะ
ครับวันนี้ก็ เรามาทำการล้างบ่อบาดาลนะครับ มีช่างผู้ชำนาญการมาจากสุรินทร์เลยนะครับ นี่ครับ เราจะมาทำการล้างบ่อครับ นี่ก็อุปกรณ์ครับติดตั้งปั๊มใหม่
ทั้งยืนทั้งนั่งนะ
อันนี้คือ
ของเชียร์
ผู้ชมกองเชียร์ให้กำลังใจนะครับ <laughs> นี่ครับ พี่ชายเขามาติดตั้งปั๊มเจ็ตครับ แบบแบบเจ็ต เจ็ตคู่เจ็ตเดียวนะหัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมรีบ
นี่ครับท่อหนึ่งนิ้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดู
เห็นไหมฝั่งโน้นหรือเปล่า
วิธีการล้างท่อนะครับ นายช่างจากสุรินทร์ครับ มาทำการล้างบ่อให้ครับ
ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึกๆนี่ครับ
ถึงยี่สิบแปดเมตรไหมนี่
ตอนนี้ช่างได้ทำการหย่อน
สายนี้สามสิบ
นั่นไปถึง
ยี่สิบกว่าไปถึงสามสิบประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ห้ายี่สิบหก
นี่ครับ ทางช่างได้ทำการหย่อนสายครับเป็นสาย สายอากาศใช่ไหมสายลมครับลงไปความลึกของบ่อนี่อยู่ประมาณยี่สิบห้าเมตรครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดเครื่องทำการ เป่าทำความสะอาดบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างบ่อบาดาลนะครับ ติดตามรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับ
น้ำดี เออดูตรงข้างตรง ข้างโบตรงตรง ปวดขาแล้ว
นี่ครับ นี่ก็คือ รถขุดเจาะบาดาลนะครับ ขนาดเล็กนะครับ นี่ครับใช้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบของอีซูครับนี่ครับ เดี๋ยวพอล้างบ่อเสร็จเราก็จะทำการติดตั้งปั๊มเจ็ตคู่ครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มเจ็ตแบบหัวเดียวครับ ท่อขนาดหนึ่งนิ้ว หย่อนลงไป เดี๋ยวนายช่างก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ จิ้มตันต่อ ตอนนี้นายช่างก็กำลังทำการ ประกอบปั๊มนะครับ ในส่วนของปั๊มเจ็คคูตัวนี้นะครับแล้วก็ท่อขนาดหนึ่งนิ้ว เราทำการประกอบ ตัว หัวเจ็ตหัวเจ็ตอยู่นะครับ
ทั้งชุดเลย เรียบร้อยเลย
กูวินอ่ะ
ทั้งปั๊มทั้งโซลาร์เซลล์
เอ้า
อืมเรียบร้อยเลย
ทั้งเจาะ อุปกรณ์พร้อม
อืม
ใช้ได้อย่างเดียว
เหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนน้องแคมอ่ะ
อ๋อ อันนี้เจกี่วะตรงนี้ราคาจะดูคาน
หนึ่งเดียวอ่ะหมุน
ไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs>
ถ้าคุยเรื่องวิ่งรถมันพอรู้เรื่อง
นี่
ดูดีๆบ้านโมกีก็
ทางใครทางมัน
<laughs> ตักกับทางมัน
เอกบ้านโมกีเรียกบ้านจ้า โมแต่เขาวิ่งที่บ้านแบบนี้
หนูมีหน้าที่ขับรถตามนี้
เออ นี่แหละตึง
เนี่ยมีไฟด้วยถ่ายไปด้วย
ดีเลย บริการดีมากครับ
อ่ะค่ะ
และไอ้โคกสูงไง
เอ๊ะถ่ายรูปเขานี่ขออนุญาตยังนี่
เข้มไหม
ฮะ
ขออนุญาตเจ้าของเขายัง
ผมขออนุญาตตั้งแต่เขามาแล้วครับพี่ผมขออนุญาตเขาแล้ว
เข้ม
ตั้งแต่เข้าหมู่บ้านใช่ไหม
เจ้าเอาเคยไหนจัง
เออ ประมาณเลย
เรื่องมัน
เออ
ไรได้เวีย เวียนเอาเนี่ยเฮ็ด ติดเบิ่มค้างติดไร
โอ้ยไป
อ่ายายวี่ถ้า
อ๋อเกิดเกิด
เด็กจองเราให้ทำไรได้
เกิดเกิดไพบีพ้อง
อ๋อก็ลงเด็กใจวิน
อ๋อทีมงานไพบีนี่
อ่ะ
มา
เด็กมาตลอด
เด็กตอบนอกจากเสียใจ
โอ้
อีกมี
เอาแตะ <laughs> เอาแตะจังเกิน
นี่กี่บ้านรถตู้ให้กันเด็กเจ๊สมัยตัวเตี้ยเลยสมัย
นี่นะ
อืม
รถจอดตรงนี้
ปีเดิมเด็กแน่
อยู่มาโตเคยเคยนำมาโต
นี่กี่บ้านรถตู้ให้มันก็เด็กเตี้ย
ก้าวก้าวเลย ทำเคยเนอะเด็กเราตอนนี้
เด็กเต้าเราคือคือ
ซีโนน้องเทียวีไปเลย
นี่ อ๋อทีมงานไทยวีตัวจับ
ทำบายหก
โอ้ไทยวี
เขตเราก็เพียวีจะ
ใจ กาเจริญเนาะ นานัง
เธอเกิดเธอมาอยู่เหรอ
นาน้องไอ้ปั๊มนาน้องไอ้
ลาเซลสเดย์
นี่อ่ะ
หมด ทุกอย่าง
จานน้ำเทียม
จานดาวเทียมพุ่งประจวบ
เจอเว้ย
เพลงเจ็ดทำไม ไอ้เจ็ดจุดเพลงสลาที
นะ
เริ่มก็เจ๊ดปั๊มนะใหญ่ ใจดีเจ๊ดปั๊มได้เดิม เจ๊พุ่งมา
นี่จะซ่อนขึ้นเอง
แต่ไงนางเฮียนด้านู่นเจาะรุด
ไอ้พองไอ้พอง
ก็เฮียนด้า ด้ารุด มีปัญหา ปั๊มนี่มีปัญหาเจอของมาด้า มานั่งมานั่ง จอเรื่องนู้น ด้านน้องบ้าน
โปรเจกต์นู้นอยู่เธอในแน่นอน
ไงเป็นลูกน้อง
ได้ยาที่เดิมนะ มาที่เดิมสูงมูลโน้เพราะว่า
มูลน้องน้องเลย
ตรงไหน จะมันนองมันมันบ้าดอกละลาย
ที่ใช้ที่ดี
รุ่นไหมโมโมรุ่นไหม
สมัยใหม่
เราตื่นโตมันเนาเอ้ย
ก็ตึงมันโล
ในไม่โอ้จริง พวกរបស់ថ្លៃថ្លៃមកទៅណា พวกថោណៅទេចិត្តเลย เริ่มติ้งมาเปื้อนเจียง รึดน้องเราเลยแต่ไงมันเอาទេ
ปั๊ม ปั๊มมา เด็กเดินไทยนู้นเนี่ยแบบนู้นตอบขัน แต่ขันก็เดิม
อืม ก็คนไม่ค่อยค่อยนิยมนะ ของไม่ค่อยมี
มันก็เลยโมอ่ะรุ่นนี้โมก็เลยทกเรื่องนี้แจ็คเรียนใส่สู บาเลีย
ปั๊มไปเถอะเฮ้ย
ปั๊มทกบาเจมใส่สู
เจ๊จุดนี้
ปั๊มมีเปรี้บ้านนะ
นี่เจ๊
ก็มาบา
เราต้องมาเช็ดเราต้องมาเช็ด
บา
ทุกว่าตรงนั้นตาตอนประชาชนตรง แจ็คโนกรมนู่นมูบะ
บะ
บาทนี่มาตะเปรคันลงดีเด้อหนุ่มติ๊กแจ็คเอา นี่หมดทำไม เจ็ดแปดร้อย
เก็บน้องนุ่ม
บาทจะรู้เราว่ามัน
บะเลย
บะเลยชบเปรเลยบัดเรียบร้อยเลย
บะเด็ก
คือไอ้มูลจะมูลใจเนี่ยเวีย กัดเลย
ถึงไหม ยกเลย
กัดเลย
ยกขึ้นนิดนึง
พุดเลย
อันนี้กี่ท่อนนะพี่
ยกยก จะได้แค่นี้แหละกันพังสองท่อน
ไหน
อืม
นี่แหละ กันพังปีเดิม
สามท่อนได้ไหมเนี่ย
ពីដើមដាក់ទៅពីរ
สอง
ใส่ไม่ได้
ผู้หญิง
เขาใส่ได้แค่สอง
ពីដើម ដាក់ទៅពីท่อนពី ท่อน
ยกขึ้นนิดนึง ไปเนี่ยเอาตรงข้อต่อ ให้มันสุดข้อต่อ เออตรงนี้หมุนเลย เออ พังปีรุ่นเต้าไว้
บาทอันนี้
เจ็บ
เจือบเลย
ได้กี่เม็ดนะ
เจ็บเจ็บอะไรก็เขาใส่กันพังไว้แค่นั้น
อ๋อ ได้แปดเม็ดสองท่อนก็แปดเม็ด
เดี๋ยวเอาลงดิดึงขึ้นมา นั่นนั่นน่ะ
เหยียบไปแน่น
นั่นนะหมุนนี่หมุนนี่ หมุนไม่อยู่ไง
ต้องรีบต้องรีบ
เคยทำมาเป็นสิบปี
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วมันค่ำแล้ว
ประจำแล้ว
นี่มันเชื่อแน่นี่เรามูลละขึ้นโน้ตกันเลย มันมันโน้ตก็ ดอกละเลย นี่มันโน้ต
นั่นพุทธพังให้ผม ขึ้นมาอีกว่ะ ตัวเราเขาไม่ขึ้นได้ตะลุย
โอ้ดาวเวอร์ลองดาวเวอร์ลองมาไปจ้าใครเนาะเฮ้ยจ้า จ้าเราตะโมกอ่ะอ่าที่ทาบอลใจเชียร์คือตะใจที่นี่บะเทียบหน่อย อ่าตะโมกอ่ะใครจึง
เออ
จึงริน
โอ้ย
ที่นี่บะเทียบลงเนาะ รุ่นช้างเอาบอลสบายชาวเจ้าประมาณ
ไม่เคยมึงเหรอ
ดึงไหม
ไงใบไงมา
ตาไปทำงานสายอย่างเงี้ย ไม่อยากไปเร็วหรอก เมื่อวานวิ่งบริเมื่อคืนวิ่งบริการเราสองสามรอบก็หลับนอนทั้งคืนเลย
ข้างบนคอนะเอาไปจุ่มน้ำ
ตอนโรงเรียนไฟฟ้าใบบุญเจ้าเนาะเนี่ยรวดหมดอ่ะ
ดึงไหม
อีกมัดอ้อย
ตอนสมัยนู้น
ต่อมาตรวนนู้นมัดอ้อยจ้า
พอ
ต่อสบายจ้าบ้านเลย
จัดการเลย
นี่
ป่าตึกโคโห
ผ้าเลยผ้า
อืมจอกแค่นา
บีบประกับงูหนึ่งช้าหน่อย
อ๋ออีกอีกคนมานะ
ไม่เดียวเลย
โอ้ตัวไหนตรอ
โอ้ยเรา
ก็ตะโมวินโนตรเองตะโมอาเตรกีตร
กำเลยทากำเลยเจ๊กำเลย
บอลจะนี่บอลสมอย
แล้วไงเขา
โมย
ยังไงฮะ
ไก่ไก่ลื้อนะทาง
ไอ้มัดบอลบอลตรามมีสมอย
ไก่ครูดินะ
บอลสมอยบอลจะนี่
พอดีดึงอันนี้ถอยอ่ะ
ครูมันไก่ไก่เรียน
นี่ทางนี้
ไอ้เท่าเจ้าบาดาลเลย บอลสุดยอดเลยโมโคยอารุเรียนไฟฟ้าจำมา
จำใจ
เนี่ยบะชนีบะโอ้เลยกินเปลี่ยนดาวรถ ทีนี้ตะบะชนีก็คือตัวเทบ้าน
ดึงถอยได้
นี่
ดะตูบะต่อตี
เลย
บะเพลนี่ต่อตีเองจะรูดเนี่ย
มัดมัดลีเลย
อันตรายนะ บตะบะเออ ไปกรมเมียนแสดงเนี่ยทมอย่างเดียว ตัววิตรูดรูดอะเพลเวียต่อเพลเวียก็บะต่อไป
รถจะรถดูท่าน่ะ
อ่า มีตัวเด็กใส่ไหมตัวเด็กใส่นี่ตัววิเวียกึเจน กรมเมียนทมอย่างเดียว เมียนแสดงเอง